สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมายิงกระป๋องนะครับ ที่ระยะ 6 เมตรนะครับ คลิปที่แล้วผมก็ยิงดูกลุ่มกระสุน ยิงใส่ลังกระดาษนะครับ กลุ่มกระสุนระยะ 6 เมตรก็ได้ทำไปแล้วนะครับคลิปนี้ก็จะมายิงกระป๋องครับผม นี่ครับเหมือนเดิมครับ ด้วยง่ามลามิเนตครับผม ง่ามไม้ลามิเนตแล้วก็ยิงด้วยลูกดินเผาครับ ขนาด 10 มิลนะครับ โอเคครับผมจะตั้งกล้องแล้วก็ผมก็จะไปยิงตรงเนินนั่นนะครับ ประมาณ 6 เมตรนะครับ โอเคผมขออนุญาตตั้งกล้องก่อนนะครับผม ผมหวังว่ามันจะไม่โดนกล้องนะครับ <laughs> ถ้าโดนกล้องเนี่ยโหร่วงเลยแล้วครับผม โอเคครับไปยิงกันเลย ผ่านไปแล้วหนึ่ง โอ้โห รุนแรงเลยนะครับ โอ้ กระป๋องกาแฟนี่ทะลุแล้วครับโอ้โหเข้ากลางลำเลยนะครับผม โอ้โห เดี๋ยวเรามาดูขวดพลาสติกกันนะครับ ขวดพลาสติกไม่เป็นอะไรครับ กระสุนน่าจะแตกออกก่อนนะเพราะว่ามันเป็นดินเหนียวนะครับ โอ้โห ยิงไป4 นัดครับระยะ6 เมตรพลาด2โดน2ครับโอ้โห กระป๋องกาแฟทะลุเลยเนาะ โอเคครับผมจะไปยิงที่ระยะ10 เมตรนะครับ นี่ครับผมจะขยับออกไปอีกนะครับผม โอเคผมจะตั้งกล้องไว้ที่เดิมนะครับ กระป๋องเดิมครับ เดี๋ยวผมจะยิงสัก5 นัดนะครับผมโอเคครับไปยิงกันเลยครับ <laughs> ผมยิงไปประมาณเกือบ10นัดครับ ถึงจะโดนนะครับ โอ้ฝีมือตกเลยครับช่วงนี้ แต่ไม่ทะลุนะครับ ระยะ10เมตร โอเคครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ